นี่คือโรงแรมครับ โยโยเลครับ สร้างได้สูงชันตามลำดับมากมาก ผม ให้ดู
Sorry.
<laughs> มีการหลอกให้เดินนะฮะ
พนักงานบอกฉันก็งง
เราขึ้นไปใหม่
နှစ်ဆယ့်လေးပေါ်တယ်မလားဟမ်ဟုတ်တယ်နှစ်ဆယ့်လေးပေါ်တယ်
หลอกให้เราเดินไปทางนี้อ้อมกัน
เห็นหน้าเด็กๆไม่ได้ฟิตนะครับ
ไม่เย็นเรา ถ้าอยู่ฝั่งนี้ เออเสียดาย อันนี้ก็เป็นอีก แต่ตอนเช้าอาจจะสวยนะ
โอ้ถ้ามีถ้ามีหมอกก็สวยหมดละค่ะ
เออดูดิ มีเจียวจ้าวมากข้างล่าง
ดูวิวครับ ตัวเป็นย่านช้อปปิ้งครับ ข้างล่างครับ พวกเป็น ถนนคนเดิน บน พระธาตุอินแขวนเนี่ย แนะนำครับผมชอบนะโยเล แต่ก็ไม่รู้ที่อื่นจะวิว
อ๋อ ว่าอีนั่น
พระธาตุเลยหรือเปล่า
สิบเก้า อันนี้ของฉันเนี่ย นี่ของพี่หญิงนี่ของ อ่ะ
รัชนีอยู่นี่
อ้าวนี่ของแจ็ค
ครับ
five two two โอเค
เออ
แล้วเราล่ะ แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเดินมาเคาะแล้วกัน
อีกสิบห้านาทีต้องไปตรงนู้นแล้วอ่ะ ก็เหมือนวางแล้วก็ออกไปได้แล้ว
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะเจ๊
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตัวแมลงเข้าครับ นี่คือ ห้องพักครับ ของโยโยเรครับเดี๋ยวผม นี่น่าจะเปิดไฟอยู่แล้ว
โอ้
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
เปลี่ยนรองเท้าผ้าใบ
ไฟคือนี้ โอเคเลยนะ นี่ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ชัดเจนกลิ่นกลิ่นปูนยังอยู่เลยครับ
มีอะไรบ้าง
ใหม่จริงครับ สุดยอดครับ